เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว สองห้องบ่ใส่หางครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ แน่นอนนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเจอลมแรงมันตีลังกาแล้วมันแต่ตีลังกาแล้วมันตีลังกาแล้วโอ้โห อู้ลมแรงมากเลย <laughs> รอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สองเป็นไงเนาะเป็นไงเนาะ ข้างต้นไม้ครับ ข้างต้นไม้แก้ได้เลยครับพี่น้องโอ้ ข้างต้นไม้เอา หาของมาเกาะลงครับผม สองห้องไม่ใส่หางนะครับ นี่ครับลงมาแล้ว มีมดด้วยครับผม โอ้ มดแดง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุกุลครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องแซมอีสานบ้านโคกอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็สิพาพี่น้องมาแล่นว่าวสองห้อง สองห้องแบบบ่ใส่หางเด้อครับพี่น้อง ปกติแล้วว่าวสองห้องมันจะมีหางนะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิลองบ่ใส่หางเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งกันครับว่า มันสิขึ้นหรือเปล่านะครับ แล้วที่ผมเฮ็ดไปครับพี่น้อง คลิปที่แล้ว ที่ผมเฮ็ดไปครับตัวนี้ว่าวตัวนี้ครับเฮ็ดไปคลิปที่แล้วคือใส่หางครับผม แล่นกับแล่นค่ำๆครับผมแนมกับบ่ค่อยเห็น มื้อนี้ก็ เดี๋ยวลองบ่ใส่หางเบิ่งครับผม จะเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับพี่น้องก็จะผูกเขาด้วยครับ ผมจะเรียนไปทางพุ่นนะครับพี่น้องนี่ เครื่องล่มดีครับ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ผมจะตั้งว่าวไว้ตรงนี้ครับผม ว่าวตรงนี้นะ นี่ครับ ตั้งว่าวไว้ตรงนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวผมจะไล่สายเชือกไปครับ พี่น้องครับหัวปักครับเมื่อกี้ครับ <laughs> วิ่งปุ๊บหัวปักเลยครับผม ไอ้ลองปล่อยข้ามือ ลองปล่อยคามือครับ โอ้หัวปักครับผม เอ้ย ก็คืนครับพี่น้อง เห็นแต่เขาเฮ็ดมัน ก็ขึ้นนะ อ่ะเดี๋ยว ให้ตากล้องไปส่งว่าวให้อ่ะตากล้องจับไป อ่ะจับไปทางนู้นเลยทางนี้ทางนี้มาทางนี้ อ่ะไป ยับอีกยับอีกตรงนู้นตรงนู้น ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้น ที่เดิมที่เดิม อ่ะ โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเวลานั้นค่อยหมุนธนูเด้อ <coughs> วิ่งจ้อๆนี่ครับผมนี่ พอถึง20 เมตรดอกนี่ ใกล้ๆครับผมคุณทรงว่าว นี่ก็เสียกับ <coughs> นี่ครับผม เดี๋ยวรอลมจังหน่อยครับผม เพราะว่ามันอาจต้องการลมแน่ เพราะว่าวาวมันบ่มีหางครับผม ต้องใช้ นี่แน่จังหน่อยแนมบ่เห็นวาวครับ แสงมันสะท้อนแสง พุ่นนะครับวาวอยู่ในห่ม ลองซูม แนมบ่เห็นปานใดครับโอเค เอาหนึ่งสอง โอ้โห หัวแสกครับพี่น้อง ไปถือว่าวไปไหม ดูครับผม นี่ครับพี่น้อง ผมก็ได้ทำการถ่วงตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ครับตรงนี้ ถ่วงนะครับเมื่อกี้มันตีลังกาไปอย่างนี้นะครับ หัวทิ่มนะครับหัวทิ่มเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะลวงถ่วงทางหางดูนะครับว่า มันจะโอเคสมดุลหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันต่อครับ เพื่อนๆ เราลุ้นกันต่ออ่ะ พี่เดินเข้าไปใกล้ว่าวเลยมั้ง ครับผม ก็ไม่ขึ้นอีกแล้วนะครับผมว่าว ยัง ถือว่ายังไม่สมบูรณ์แบบครับผม เมื่อกี้ผมใส่ถ่วงทางหางนะครับทางหางมันเอา กิ่งไม้ครับมัดไว้กับทางหางนะครับ สรุปแล้วมันน่าจะเบาหัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดลองก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันครับผมถ้าขึ้นแล้วผมจะเอามา สรุปทีเดียวเลยนะครับผมสรุป ว่าว่าวสองห้องที่ไม่ใส่หางนะครับมันต้องถ่วงสมดุลแบบไหนนะครับผม เดี๋ยววันนี้ขอทดลองไปก่อนนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนครับผม
โอเคเห็นทั้งสองคนเลย
ก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แซมอีสานบ้านโคกขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขาดเลย หายแล้ว ขาดหมดแล้ว ขาดแล้ว เอาเทปใส่ติดลูก ใส่อยู่ไหน